สมิงเดชชกที่ไรนี่เรียกเลือดได้บ่อยพอสมควรด้วยนะครับพี่อาลี
ครับเรียกว่าศอกอันตรายครับศอกซ้ายนี่เรียกว่าวงในนี่พอเกาะปั๊บนี่เขาฟันทันทีคู่ชกนี่เรียกว่าหลังเลือดกันมาไม่รู้กี่รายต่อกี่รายนะครับวันนี้ซ้ายกับขวาอีกแล้วครับคู่นี้ทางด้านของสมิงเดชนี่ซ้ายจัดจ้านนะครับคมปะตักนี่ก็ขวานี่รุนแรงวงในก็ใช้ได้นะครับเรียกว่าชกได้ทั้งบู๊ทั้งบุญนะครับ ดูว่าต่างฝ่ายนี่ต่างจะมุ่งมั่นด้วยกันทั้งคู่เลย ไม่มั่นใจนี่ไม่ออกนะครับขยับไปก่อน นี่นะครับแข้งขวาสมิงเดชคอยบังเอาไว้นะครับแต่ยังโต้ซ้ายไม่ได้ครับตอนนี้ ทำเอาทางด้านของคมปะตักนี่ต้องพยายามเบียดโอ้แข้งขวาดอกนี้นี่สวยนะครับแล้วก็ก้มหลบหมัดโอ้ลีลาสุดยอดครับลูกนี้
โอ้โหหวาดเสียวนะครับหวาดเสียวเอาซ้ายสมิงเดช คมปะตักคมปะตัก นี่ครับมา โอ้โห เกมมันบีบแล้วครับ โอ้สถานการณ์อย่างคู่ขี้โอ้โหนี่ครับอุ้ยศอกมาแล้วครับพี่อาลีโอ้ศอกมาแล้ว
เอาละครับ โดนเข้าไปถึงกับพังงะไปเหมือนกันนะครับทางด้านของคมปะตักแต่ยังไม่สนยังคงขยับเข้าไปหาเอาเลยครับตอนนี้นี่การมือขวานี่ยกสูงเลยนะครับรู้แล้วนะครับทางด้านของคมปะตักว่าจะประมาทไม่ได้โอ้มาอีกแล้วดูจังหวะเอาเลยครับเรียกว่าทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันนะครับทางด้านของคมปะตัก
โอ้โหนี่ครับนี่ครับเสียบเข้าไปคมปะตัก สมิงเดชครับ มารอดักวางแข้งซ้ายอยู่โอ้โหสวยครับคมปะตัก
เอาละครับตอนนี้สมิงเดชออกมาสาดซ้ายคมปะตักก็โต้ด้วยขวาดูวงในมาสู้กันที่วงในนะครับดูสมิงเดชพยายามจะไล่แขนแทงเข่าสู้เหมือนกันโอ้ยศอกซ้ายมาแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับวงในตอนนี้วงในเสียบเข้าไปคมปะตักโอ้ยศอกซ้ายแหมเมื่อกี้ไม่โดนถ้าโดนนี่ยุ่งแน่ครับ
เอาละครับทางนี้ทางด้านของคมปะตักเริ่มจะออกแข้งแทงเข่านะครับวงในมาดูกันที่วงในโอ้โหนี่แหละครับลูกไล่แขนแล้วยัดไส้นี่สวยๆสำหรับคมปะตักนะครับสมิงเดชไม่สนครับเดินเบียดเข้าไปเรื่อยมาแล้วครับเบียดเข้าไปคมปะตักเองดูว่าจะรัดกุมเหลือเกินโอ้ยโดนสายทิ่มตรงๆไปอีกแล้วนะครับถึงกับพังงะไปเหมือนกัน
ชกละเอียดครับคมปะตักครับ
สมิงเดชออกมาสาวหมัดเป็นการใหญ่แล้วโอ้โหคมปะตักวันนี้ชกละเอียดมากนะครับ ไม่ยอมเลยนะครับเรียกว่าคุณออกอะไรมาผมโต้ตลอดแล้วก็รัดกุมเหลือเกินเอาละครับแต่ก็จะประมาทไม่ได้สมิงเดชนี่ก็เคยทำให้เห็นมาแล้วศอกซ้ายหมัดซ้ายนี่อันตรายครับ
โอ้โหวันนี้สมิงเดชแกก็พยายามเต็มที่แต่ว่าโอ้โหต้องยอมรับครับคมปะตักไฟนี้มาดีมาละเอียดชกยากจริงๆครับคมปะตัก
เอาไหมพี่บอล200,000เอาไหม
โอ้ย
ฉีดยาแดง200,000เอาไหมศอกครับศอกครับ
อ้าวอย่างนี้ได้ลุ้นเลยครับคุณเอก
เอาละครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับตอนนี้ต่อยซ้ายศอกซ้ายเรียกว่าเบียดเข้ามาตลอดแล้วนะครับทางด้านของ
สมิงเดชครับสมิงเดชแทงสมิงเดชอย่าเพิ่งแทงครับถ้าแทงก็พาบิณฑบาตครับตอนนี้หมัดกับศอกอย่างเดียวครับหมัดกับศอกอย่างเดียวครับเดินเข้าหาครับท่องไว้ในใจน้อง 200,000 บาทครับขณะที่คมปตักก็รัดกุมครับพยายามมีออกซ้ายออกขวาครับทำตัวให้เป็นสปริงเข้าไว้ครับเมื่อสักครู่นี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อบอกว่าระวังศอกไว้นะคมปตักนี่โอ้โหศอกมาแล้วครับศอกมาแล้วครับ แตกไม่แตกครับออกยังอยู่ครับยังหล่อเหมือนเดิมครับถีบเอาไว้ก่อนสกัดเอาไว้ก่อนครับ อ้าวแตกครับแตกแล้วครับ แตกเฉยเลยครับ เสียงเฮเริ่มมาครับขออีกศอกครับกองเชียร์มุมแดงว่าแบบนั้นขออีกศอกอ้าวนี่ครับยังพลิ้วเราออกแข้งครับจับไว้ก่อนรักแน่นๆรักนานๆหน่อยครับ
นี่แหละครับถ้าเข้าจุดโฟกัสนี่ก็เป็นเรื่องเลยนะนี่เข้าหน้าผากนี่ก็แตกไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่สนเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีทีเดียวนะครับเวลาเหลืออีก40วินาทีนะครับเร่งให้ทางด้านของสมิงเดชนี่ต่อยหมัดสับศอกเป็นการใหญ่นะครับมีเงินอัดฉีดให้ 200,000 บาทนะครับจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะครับดูทางด้านคมประตักอาศัยจังหวะนะครับคอยออกแข้งแล้วก็หมุนไปเรื่อยนะครับไม่ยอมอยู่เป็นเป้านิ่งครับ
โอ้ศอกซ้ายนี่ไว้ใจได้จริงๆครับสมิงเดชแต่ว่า เข้าตำรากว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่หรือเปล่าครับตอนนี้ ขอสักเมาหนึ่งไม่ แต่ว่าคมประตัก ไม่อยากจะอยู่ใกล้แล้วคุณเอก
คล้ายๆสัปดาห์ที่แล้วว่าที่พลอยวิทยาเนี่ยศอกเพชรดำ
โอ้ใช่ใช่ใช่ครับสถานการณ์คล้ายๆกันเลยครับ
เนี่ยแบบนี้เลยครับ เส้นด้วยเลือดเส้นด้วยเลือดเส้นด้วยเลือด
ไม่น่ามีปัญหานะครับหันไปที่ทางด้านของคมประตักไฟเตอร์มวยไทยนะครับกลับมาแจ้งเกิดอย่างสวยงามนะครับในการชกเป็นคู่เอกวันนี้นะครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนะครับเอาละครับจับตาดูนะครับไฟต่อไปของคมประตักจะเป็นใครครับในพิกัดนี้ครับ